សាសទៀតគេដឹង
นะ มารูปนี้อีก
មកខាង ខាងយកមកមិនមិនឲ្យនិយាយផងចុះ
ฮะ
មិនឲ្យ បាត់
ได้ห้ามไหมล่ะแค่ห้ามการทอด ถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ
អើគ្រាន់តែ ថត គេអត់ និយាយ
แล้วก็ใหญ่พองใจนะ เออ
នេះនិយាយ
วิดีโอไงได้ถ่ายไหมล่ะเขาได้ถ่ายไหมล่ะ
គេឃើញហើយបានគេប្រាប់នោះ យល់ទេ
เออก็ปรับก็
គិតឃើញគេ ប្រាប់ ចេះ
อ่าอ่าก็ปรับอ่ะเออปรับหน่อยเออ
អឺ
ប៉ុន្តែ ចាំបាច់ មិន
ហើយខ្ញុំមក សួរទៅអី
ก็นี่บอกยังพี่บอกยังเออเขาก็บอกแล้วแค่นั้นเอง
ទៅហាម ឯណោះ ហើយមិនទៅបញ្យល់ប្រាប់ គាត់ណោះមកប្រាប់ឲ្យខ្ញុំឯណា
เออ ผมก็เลยมาถามไง
នោះទៅ ប្រាប់ខាងលោក ឯង
អញ្ចឹង
เออ
เขาพูดเฉย
เขาแค่พูดเออเขาไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
តែណែគិត ឃើញណែគិតឃើញ
គេ ឃើញហើយបានគេប្រាប់នោះ
อ่า
គេតប ប្រាប់
เอ้แต่ผมผมก็ห้ามแล้วไง
អឺបើហាមហើយគេចប់ ទៅឲ្យមកសួរទៅអីទៀត
เออ อ้าว
អឺ
ผมก็เลยมาถามว่ามีปัญหาอะไรกันอีก แค่นั้นเอง ก็แค่พูดเฉยๆเองไม่ได้ว่าอะไรเลย
ចេញទៅ
อ้าวก็ไม่ได้ว่าล่ะ
นักท่องเที่ยวมาผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
ចាណាហាមពីមុន
និយាយខ្លាំងតែឯងម្ល៉េះ
ไม่ได้ห้าม
คุณอะไรเป็นคนห้ามน่ะ
ใครห้ามล่ะ
ก็คุณนั่นแหละ
พูดก็พูดไปผมไม่ได้ว่า
อ้าว
แค่ห้ามถ่ายภาพ
អឺថ្ងៃក្រោយតែ ឃើញហាម បានទេណា
ห้ามถ่ายวิดีโอ
เออก็แค่วิดีโอแล้วก็ถ่ายไปผมก็
เออ
ไม่ว่าแล้วแต่นี่มัน
แล้วคุณผมถ่ายไหม
อันนี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนี่
เออเออไม่ถ่าย
ហើយវា ទៅ
ไม่ได้ถ่าย
ដោតនិយាយនិយាយថត បាន ធម្មតា
อ้าวก็พูดได้ก็พูดดิ
ចុយ
ហើយវាល្មិច
ทำไมอ่ะฮะ
ហ៎
ចុយនិយាយយ៉ាងម៉េច
อ้าว
អ
វាល្មិចអញ
ฮะ
េ
พอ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 อย่ามีเรื่องกันไป
ไม่
ចុយ
อะไรอะไรมาผลักมาผลักผมทำไมเอ้าฮะ
พอพอพอ อ่า
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะ
យើង ចេះយើងចែកគ្នាស្រួលស្រួល ទៅយើង បាត់ទៅ
ฟังนักท่องเที่ยวไหมว่าเราทำ
និយាយ មកចង់
อ้าวก็อ้าว
อะไร
ស៊ីសាច់ នេះមិន
ก็เขาได้ทำไหมเขาไม่ได้ถ่ายวิดีโอเออ ที่บ้าน
ក៏ទៅអស់យើងចាប់តែយើងមើលមុខគ្នាមិនត្រូវតែយើងមានអីយើងនិយាយគ្នាធម្មតាទៅសម្រួលគ្នាមានអីនិយាយបានប៉ុណ្ណាយើងធ្វើប៉ុណ្ណោះបើធ្វើមិនបានក៏យើងប្រាប់គ្នា
เออหน่วยก็เลยเธอบ้านก็
អូខេ
ដល់មិនបាច់ មិនបាច់មិនបាច់មក ដេញទេ
ปรับเนี้ย เออ พี่ก็พูดกับผมดีๆผมก็พูดกับพี่ดีๆแค่นั้นแหละ มันไม่ยากหรอก เราไม่เคยทำแบบเนี้ย
ไอ้นี่มันเป็นสไตล์ของเด็กมันเล่น คุณรู้ไหมอันนี้มันเป็นแค่
នេះ
ก็เท่านั้นแหละอ่าแค่นั้นแหละก็คุยกันแค่นั้นพอเข้าใจไหมมีอะไรก็กระซิบบอกกันนะไม่ต้องไปไม่ต้องไปออกท่าทีอะไรนะเรากระซิบบอกกันเข้าใจไหม
មិនមានណាមក បាក់ យើងក៏ យើង ក៏និយាយគ្នាល្អល្អទៅយើងក៏បើពេលមុខខ្លាដល់គ្នាយើងចេះមានបញ្ហាអ្វីគ្នាយើងនិយាយគ្នាល្អល្អក៏មិនសម្រួលប្រជាជនយើងខាងមកលេងស្រួលហើយយើងធ្វើមិនស្រួលទេក៏ពិបាកដល់ប្រជាជនយើងពិបាកដល់យើង
ก็ทำแค่หน้าที่ตัวเองพอ ไม่ต้องทำอย่างอื่นเข้าใจไหม อ้าวก็แค่นั้นแหละได้มาตั้งตั้งแถวดำ
យើង
มันไม่ใช่
ไหม ฮะ
มันបានថតវីដេអូណា មិន ថតរូបថត ដែរមិន
ไอ้เรื่องนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวเขาอยากถ่ายยังไงก็เรื่องของเขาเราไม่ยุ่งละอะไร
ไม่เป็นไรด้วย
เขาไม่ได้ไม่ได้เดินไป ไปลำเส้นประเทศไทยไอ้นี่มันที่ท่องเที่ยวที่ปราสาท
ก็ให้มาเที่ยวเฉยๆ
อ๋อมาเที่ยวเฉยๆเขาเขาต้องมีรูปแบบที่ระลึก
อ้าวก็ให้มาเที่ยวก็ยืนอ้าว
ไม่ไม่ได้มาเชยแล้วก็กลับไม่ไม่เห็น
อ้าวก็เที่ยวไปว่ะอ้าวไม่ได้บอกอ้าวก็ผมบอกไม่ให้รำไงเออก็แค่มาเที่ยว
รูปปราสาทฝักเอา เออ ไปบอกคนไทยไปเลยถ้ามาแล้วก็ไม่ต้องถ่ายรูปกลับไอ้คนกัมพูชาเขาท่อง
ไม่ไม่
ถ่ายกลับเป็นรูปที่ระลึก
ก็แค่มาเที่ยวเฉยๆเออมาเที่ยวเหมือนกัน
ไม่ใช่ เหมือนคุณที่ที่คุณพูดไม่ให้ถ่ายรูปให้อะไรเลยแหละ
ก็แค่มาเที่ยวเฉยๆเอง
มันบ้าหรือเปล่ามาแล้วไม่มีที่ระลึกเออ
อ้าวก็ถ่ายก็ถ่ายไปว่ะไม่ได้ให้เที่ยวไม่ได้ให้รำไง
อ้าว เออ
ใช่ไหมก็เที่ยวเฉยเที่ยวชมเสร็จกลับกลับไหว้แค่นั้นข้อตกลงก็มีแค่นี้
อ้าว มันไม่ใช่หรอกก็ท่องถ่ายรูปเลยแหละ เด็กๆมันเล่นกันมันแค่นั้นแหละ แล้วคุณมาปิดกับผมก็ปิดเหมือนกันนั่นแหละ
อ่าผมไม่ได้ปิดผมแค่บอกว่ามันทำได้ไหม
เอ้าอ๋อก็ผมก็บอกเมื่อกี้เลยแหละ ให้เด็กมันเล่นเล่นไปมันก็แค่เด็กวัยรุ่นแค่นั้นแหละ
มันถ่ายดูเมื่อกี้
เอ้าถ่ายวีดีโอก็ถ่ายก็เพื่อผมถ่ายนั่นแหละ
มันมันมันបាន ថតវីដេអូណាថត
ไอ้เรื่องถ่ายวีดีโอมันเป็นเรื่องปกติ
ថត ถ่าย រូបภาพធម្មតានេះ
การรำการอะไรเนี่ยมีคนทำ
เออไอ้การรำมันแค่นั้นมันเรียนแบบวัยรุ่นแบบอะไรนี่มันรำได้
มันดูจอ ทำไมอ่ะ
อ้าวทำไม
รำรำไม่ได้เข้าใจไหมถ้าอยากรำไปขอผู้บัญชามา
อ้าวไม่รำไม่ได้ อ้าว
เออ
มัน
ขอมาผู้บัญชา
โอ้
จะว่าอะไร
เออ
เออ
ไม่ได้ว่าอะไรทำไมมามาว่าเมื่อกี้เลย
อ้าว จะไม่ได้ว่าอะไรถ่ายไปเลยแกมีถ่ายวีดีโอด้วยเมื่อกี้
អញទៅ សើគាត់ ចិត្តធ្ងន់ អញម៉ាំងបាត់បាត់ហើយអាអាទៅយ៉ាងទៅយ៉ាងដាក់យ៉ាងអឺអឺដាក់យ៉ាងមក
ហ៎
មកខ្ញុំជូនកុងទ័រពីក្រោយទៅដាក់
อ้าว
ដាក់
มาก็มาก็ปรับบางจีจีเจียถาบาง มือว่าในคือทาโร่คือเรื่องนี่
អ
มาก็ปรับหน่อย
ើយ มันបានថតវីដេអូ ថតតែរូប
คุยคุย คุณนะ
อ่า
พูดเองมาผมคุณดีๆพูดดีๆพูดดีๆทำไมเสียงดังขนาดนั้น
อ้าวแล้วคุณเสียงดังทำไมล่ะ
ได้ยินถึงพุ่มขนาดนู้นน่ะ
ฮะ
เออ
เสียงดังมาถึงกลับมารับไม่ได้เลย ฮะ
ណា
យើងចែកគ្នាស្រួលៗយើងបាក់ទៅតែណាគាត់ក៏គ្រាន់តែប្រាប់ធម្មតា
អាហ្នឹង
គឺកុំ បានថត
អាក្មេង មុខភ័យ សំដី លយហ្នឹង
ឆ្លូវ ចុយ អាហ្នឹង
តែ
អាហ្នឹងឆ្លូវជាងគេអាហ្នឹង
ប្រាប់រឿង
แต่เมื่อก่อนมัน
តែ មិនបាន
អា នេះមួយទៀត នេះអានេះ
ไม่เคยทำ เราก็ไม่เคยทำเข้าใจไหมเมื่อก่อนไม่เคยทำเราก็ต้องทำ
ចុយ មកហ្នឹង អា ខ្មៅអាមុខប្រហែលអញអាហ្នឹងអឺចុះចុះ
បងណាបងចាំអុយ
ผมไม่ทำ
เออ
ថតវីមិនបានថតវីដេអូទេថតរូបសន្លឹក
ทอดทอด
แค่ถ่ายวีดีโอตรงนี้ก็ไม่เป็นไรแค่
បើថត វីដេអូ ចាំ
เด็กมันลำเลยมันไม่ได้เสียมา
ถ่ายอยู่
ឲ្យស្រួលស្ដាប់គ្នា
มันมันเสียวัฒนธรรมไหมไม่เสียแค่นั้นแหละ
เสียอะไร
เออไม่มี และแค่นั้นไปยุ่งอะไรกับคุณ
ก็ไม่ได้ไงผมไม่ทำไงผมไม่ทำอ่ะผมเคยทำไหมล่ะผมเคยมารำไหม
เอ้าผมจะให้ทำฟังทำให้กัน อันนี้มันเด็กนักท่องเที่ยวที่นี่มันที่ท่องเที่ยว
ก็ที่ท่องเที่ยวเอาก็ที่ท่องเที่ยวก็มาเที่ยว
ไม่ใช่บ้านคุณ เออเออเขาเขาก็มาเที่ยวแบบนี้แหละ
เอาเราทำอะไรล่ะนี่คือมาทำอะไร
เขาอยากยืนแบบนี้ก็เรื่องของเขา
เอาก็ผมไม่ให้ทำอ่ะ
เอ้า
ก็ที่ท่องเที่ยว
ป่าหรือเปล่าเนี่ยไม่ให้ทำเนี่ย
เที่ยวเฉยเที่ยวก็คือเที่ยวเฉย
เออ ไอ้ที่ปราสาทพนมรุ้งถ้าเขาอยากรำอยากอะไรก็เรื่องของเขาเรื่องของนักท่องเที่ยว
ที่เนี่ยตกลงกันคือยังไง ที่เนี่ยตกลงคือยังไงคุณแค่มาเที่ยวแล้วก็ลงไปแค่นั้น
อะไรเขาถ่ายรูปเขาถ่ายวีดีโอในตัวปราสาทเขาไม่ได้ถ่ายที่รูป
ถ่ายการรำไม่ได้ถ่ายถ่ายการแข่งกิจกรรมไม่ได้ไงเข้าใจไหม
โอ้โหอันนี้มันไม่ใช่กิจกรรมมันเป็นที่ระลึก
ฮะ เนี่ยมาตั้งกระบวนถ่ายภาพเนี่ยเป็นนางรำเนี่ยมันถูกต้องไหม
ចាំថាថយถ่ายรูปไป
ศูนย์จุดเก้า
អីលឺដែរថាតែគូទ្រង់លឺដែរ។
នេះជួអាណា
នេះជួមកកាន់
ចេញមុនមកអោ
ចាប់អត់ហើយ
អូនអូនសុំ
យើងនិយាយស្រួលបួលទៅឲ្យចិត្តបាក់ឡើងឲ្យក
បាទ
តែថត
មកបងស្អាតមើល។